สปอยของ Black Clover ในตอน สามสามห้า มีชื่อตอนว่าค่าชดเชย โดยที่เริ่มเนื้อหามาแล้วก็เห็นว่าแอตตาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ลงมานอนกับพื้น แต่ว่าลูเซียที่มองดูแอตตาเนี่ยก็ยังบอกนะว่ายังหรอก ฉันจะให้แกได้พักผ่อนก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ายังไงซะเวลาชีวิตของแกนั้นก็เหลือไม่มากอยู่แล้ว หลังจากนั้นลูเซียเนี่ยก็ได้อธิบายนะว่าเขาทำให้ปีศาจเบลเซบับนั้นบริสุทธิ์ แล้วก็นำมันเข้ามาจุติในตัวของซิสเตอร์ลิลลี่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าลูเซียสเขานั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงดวงวิญญาณซิสเตอร์ลิลลี่นะฮะแต่ว่าเป็นการบังคับดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งเข้าไปในร่างซิสเตอร์จนทำให้ซิสเตอร์นั้นมีสภาพเหมือนกับปัจจุบัน แถมลูเซียเนี่ยอธิบายด้วยนะว่าเขาเนี่ยสามารถยึดครองพลังของพวกปีศาจระดับสูงมาได้ และลูเซียในตอนนั้นก็ได้เรียกซิสเตอร์ร่างใหม่ด้วยชื่อของพาลาดิน แถมยังบอกด้วยนะว่าเขาจะสร้างโลกโดยที่ไม่มีจักรพรรดิเวทมนต์คนไหนที่สู้เขาได้ เพราะว่าเขาเองจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และโลกใบนี้จะถึงวันพิพากษาในอีกเจ็ดวัน โนเอลเมื่อเห็นแอตตานั้นเป็นแบบนั้นก็เลยพยายามเข้าโจมตีนะฮะแต่ว่าซิสเตอร์นั้นก็ได้หยุดเธอไว้และหลังจากนั้นเนี่ยซิสเตอร์ลิลลี่เนี่ยก็ได้พูดอีกครั้งนะว่าการตายของแอตตาเนี่ยมันจะนำพาความสุขที่แท้จริงมาสู่โลกใบนี้ แต่ว่าแอตตาเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนะว่าเขาเนี่ยจะต้องช่วยซิสเตอร์ให้ได้แต่ว่าหลังจากพูดจบซิสเตอร์ลิลลี่ที่กลายเป็นพาลาดินนะฮะเขานั้นก็ได้ใช้ความสามารถจะทำให้แอตตาเนี่ยหายไปต่อหน้าต่อตาแต่ว่าในที่นี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าแอตตานั้นไปอยู่ที่ไหนและก็หายไปไหนกันแน่ และหลังจากที่แอตตานั้นหายไปเนี่ยพวกเหล่าหัวหน้าหน่วยนั้นก็ได้พุ่งมาแต่ว่าพวกเขานั้นก็ต้องตกใจนะว่าคนที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาที่เป็นศัตรูเนี่ยทำไมถึงมีใบหน้าเหมือนกับจักรพรรดิเวทมนต์ ซึ่งในขณะที่เหล่าหัวหน้าหน่วยนั้นกำลังจะมาถึงเนี่ยลูเซียนั้นก็ได้หายไปพร้อมกับพาลาดินแล้วก็แอตตาที่หายไปโดยที่ไม่มีใครรู้นะว่าเขานั้นหายไปไหน และเนื้อหาสปอยของ Black Clover ในตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ